ก่อนที่จะเข้ามารับชม กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่อยากกดติดตามแต่มันให้ลงเข้าชื่อวันนี้มาดูวิธีกดตรง 3 จุดด้านบนนะฮะสีดำแล้วก็ไปที่ เปิดในเบราว์เซอร์นะครับผมแค่นี้ก็จะลิงก์เข้า YouTube เพื่อนๆก็จะกดติดตามได้ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ กดทั้งหมดด้วยนะครับผม
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทาง YouTube ที่รักและเคารพกนุยมิว <laughs> รถไหลครับผม อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube ที่รักและเคารพทุกท่านด้วยนะครับผมทางช่องลีถองจี Channel ครับ มาพี่น้องพาไปดูเสียงกลางนะครับ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ใบละ 1,200 1,400 1,500 โอ้เยอะแยะมากมายครับวันนี้ โอ้ป๋าสวัสดีครับผมกำลังรื้อเลยโอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อ
มาใหม่เลยหน่อยนี่เนาะนี่
หัวตะมาครับตัวนี้
โอ้นะ
กำลังจะเปิดดูอยู่ครับผม
อันนั้นกำลังถอดนะป๋าขอราคาตัวนี้หน่อยสวยจังเลยนี่
ตัวนั้นของแม็กครับจะอยู่ที่1,500 บาท
1,500 บาทนี่ตามสภาพนี้เลยเนาะป๋า
ครับผมตามสภาพนี้ครับเหลืออยู่4 ใบ
ตัวนี้ก็โอ้นี่อันนี้ถอดให้ดูนะครับ 1,500 บาทครับพี่น้องตัวนี้นะครับผมเป็นของMC ตัวนี้นะครับผม
ของ MC นะครับ
นี่นะครับผมตะแกรงปั๊มนะครับผมฟิลเตอร์นะครับอันนี้จะเป็นด้านในนะครับป๋าแกถอดให้ดู นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น ตรงหูจับนะครับ ใบละ 1,500นะครับพี่น้องตัวนี้ใครกำลังมองหาอยู่นะครับมีทั้งหมด4ใบนะครับตัวนี้
ครับผม เหลืออยู่ 4 ใบครับผม
มีชุดแขวนให้ไหมป๋า
มีครับผม
โอ้มีชุดแขวนให้เลย
ครับพร้อมเฟรมเลย
ก็คือ 6,000 บาทนะครับผมพร้อมเฟรมพร้อมชุดแขวนให้เลย
ครับผม
นี่นะครับด้านหลังอู้สภาพยังสวยเลยครับผม นะนี่ครับพี่น้องโอ้งามงามงามพี่น้องรีบเลย ใครหาอยู่รีบเลยเด้อครับผมนี่นะครับผมจะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับเป็นของนี่ให้ดูโดยรวมครับสภาพ โอ้1,500ยังสวยเลยครับพี่น้องนี่ครับผม ถลอกก็สีนิดๆหน่อยๆครับไม้ยังไม่บวมด้วยพี่น้องนะครับมีทั้งหมด4 ใบ
ใบ ครับ
นะครับผมตัวนี้จะเป็น12คูณ 1 นี่นะครับผม
12 ครับ 1บวก 1
1คูณ1นี่นะครับจะเป็นแบบนี้ของ
ครับผม
MC หรือว่าที่เราเรียกก็คือแม็กเนาะป๋าเนาะ
ครับผมใช่
นะฮะ 1,500 บาทไปดู ลำดับต่อไปตัวนี้มีเข้ามาทั้งหมด8ใบ
8 ใบครับ
ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อนี้เด้อพี่น้องนะครับผม
ครับไม่ออกตัวนี้
EMO อันนี้ก็ตะเปรงปั๊ม
ตะแกรงปั๊ม
นะครับ มีฟิลเตอร์ให้พร้อมนะครับผมเดี๋ยว ขออนุญาตเดินชมก่อนครับผมสำรวจดูให้พี่น้องก่อนนะครับผมสภาพโดยรวมไม่มีผุนะครับอู้ สีนี่ยังสวยเลยครับพี่น้อง อ่ะป๋าขอราคาหน่อยครับตัวนี้
ตัวนี้อยู่1,400นะครับผม
1,400 บาทนะครับมีทั้งหมด8ใบมีชุดแขวนได้ไหมครับป๋าตัวนี้
ครับ ตัวนี้ไม่มีเดี๋ยวหาให้
อ๋อนะครับผมก็
ครับมันไม่มีมาครับ
ครับผมก็
ถ้าลูกค้า
เอาหมด
เอาด้วยกันก็
ถามว่าลดได้ไหมก็มาลดหน้าร้านกันดีกว่านะขอ
ครับ
สายตรงหาเจ้าของร้าน
ตัวนี้12 นิ้ว กับ21 เนาะ
นะครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ร้านอาทรนะครับผมพาพี่น้องมาชมสินค้าตู้เสียงกลางเข้าใหม่นะครับตัวนี้จะเป็นแบบนี้เลยเด้อพี่น้องนะครับโอ้ตัวนี้ก็ เราใส่ได้ทั้งปาก8x8ก็ได้นะครับผมสภาพโดยรวมนี่พี่น้องสวยงามเลยครับ
ได้ครับผม
นี่ครับสวยครับผมใบละ 1,400 บาทนะครับผมก็คือขอบเหล็กสเปคคอนอย่างดีให้เลยตะแกรงปั๊มติดฟิลเตอร์ให้เรียบร้อย
ครับ ครับ
นะครับผมอู้งามเนาะป๋าเนาะดูสีแบบ
สภาพสวยนะครับสภาพสวยอยู่นะครับตัวนี้
นี่สีครับผม นี่เลยครับผมก็ชุดแขวนก็จะใช้เป็นตัว C เกาะก็ได้หรือว่าจะเป็นน็อตร้อยก็ได้เนาะป๋าเนาะ
ครับผม ครับผมได้
นี่ครับผมสภาพโดยรวมทั้ง8ใบสวยเลยครับพี่น้อง
ครับ
มีทั้งหมด8ใบใบละ 1,400 บาทครับพี่น้องใครหาอยู่ก็สายตรง 0895775451 นะครับเบอร์เฮียตุ๋ยแล้วก็ Facebook ก็จะเป็นอาโทนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้ 1,500 บาทเป็นของ Mac MC นะครับมีทั้งหมด4ใบอ่ะไปลำดับตรงไหนต่อปะมีตัวไหนเข้ามาอีกไหมครับ
ได้ ก็มี
โอ AJ ยังอยู่เด้อพี่น้องนะ AJ พร้อมใช้งานนี่ครับผมสวยๆเลยใบละเท่าไหร่ครับตัวนี้
ก็ยังอยู่นะครับ AJ 7500
7,500 บาทครับพี่น้องนะครับตัวนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับตัวนี้
ใช้เลยครับ
ถ้าไม่ใช่B พันก็น่าจะเป็น J บินเนาะป่าเนาะ
ครับผม
นะครับผมนี่เลยเด้อครับผมพี่น้องนะครับสภาพสวยๆเลยตัวนี้พร้อมใช้งานใบละ 7,500 บาทครับ
ครับ
ไปดูเสียงกลางลำดับต่อไปตัวนี้จะเป็น เนี่ยครับผมตามนี่เลยครับพี่น้องตัวนี้จะเป็น32เด้อพี่น้อง
ครับ 32
32นะครับผมก็ตัวนี้ใบเท่าไหร่ครับป๋า
ครับ ตัวนี้อยู่1,600ครับ
1,600 บาทครับตัวนี้ก็มี
ครับผมสภาพก็อย่างนี้
โอ้สวยครับตัวนี้โอ้ไม่เลยเดี๋ยวนี้
สวยอยู่นะครับ ครับ
เนี่ยครับผมอันนี้เขาเก็บสีมาหรือว่าป๋าเก็บให้อีกรอบหนึ่ง
ผมมาเก็บครับ
โอ้เก็บให้อีกรอบหนึ่งแต่ไม้ไม่บวมด้วยพี่น้อง
ไม้ยังดีๆอยู่
นะครับ ไม้ยังดีเลยครับขอบเหล็ก ล่ะชุดแขวนก็ตัวนี้ไม่น่าจะมีนะครับ
ไม่น่าจะมี
ก็ไม่ยากครับผมใช้เป็นน็อตร้อยเอาก็ได้ครับผมน็อตร้อยเอาแล้วก็เอาโซ่นะครับผม
มันมี
ตัวนี้ตะเกรง
เอฟฮอนอยู่คู่หนึ่งอยู่
อ๋ออันนี้มือสองบ่นี่
สภาพ ครับของอาจารย์อีทครับ
โอ้งามเลยตัวนี้วันนี้เป็นของอาจารย์อีทนะครับผมมีอยู่2ใบตัวนี้
ครับผมครับ สองใบครับผม
โอ้เก็บสีให้แล้วครับผมนี่
ครับ นี่ก็อยู่ 1,600นะ
เดี๋ยวคอย โอ้นี่ใบละ 1,600 เดี๋ยวผมขออนุญาตดูด้านหลังก่อนครับผมมีสเปคคอนให้พี่น้องไหม
ครับผม ครับ
โอ้นี่
ลูกค้าท่านใดที่กำลังตามหาเอฟฮอนเนาะ
โอ้โน่นี่ครับผมของอาจารย์อีทตัวเต็มนะครับตัวนี้
ของอาจารย์ ใช่ครับ
นะครับผมนี่โอ้ย้อนแสงนิดนึงครับพี่น้องบ่ว่ากันเนาะนะครับพอเบิ่งเห็นอยู่มือเคยให้หนอแม่นะปะเนี่ยอ้าวโอ้นี่ครับผม ตัวนี้จะเป็นสูตรเต็มนะครับตัวนี้ นะครับ 1,600 บาทนะครับมีอยู่ คู่หนึ่งนะครับแล้วก็ตัวนี้ที่บอกว่า32นะครับก็นี่จะเป็นด้านหลังนะครับผม
ครับ
นี่ครับสเปคคอนอย่างดีตัวนี้ใบละ 1,600 เนาะป่าเนาะ
1,600ครับ
นะครับผมอ่ะ นี่นะครับประมาณโดยนี้ AJ ก็ 7,500 บาทพร้อมใช้งานเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม
เหมือนเดิม
ไปที่ลำดับต่อไป มีใครอยากได้เป็น PS ไหมครับผมพร้อมใช้งานตัวนี้เป็นของ Nexon เนาะป๋า
เน็กซอนครับผม
Nexon พร้อมใช้งานเลยตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อยู่8,500ครับ
ตัวนี้ 8,500 บาทนะครับผมโอ้นี่นะครับผมเป็นตู้ของ Nexon นะครับผมอ่านว่า Nexo หรือ Nexon
ได้เลยผมว่า
อ่านยังไงก็ได้เนาะ
ครับผม
คือ อ่านผิดอ่านถูกก็ไม่ว่ากันพี่น้องเพิ่นก็หู้จักอยู่แหละนะ
<laughs> อย่าว่ากันเด้อเสีย ตู้แบนเขาจะรู้อยู่หรอกเนาะ
<laughs> นะอ้วนนี้ อันนี้ก็สภาพถามว่าก็ไม้ไม่มีแตกไม่มีอะไรแต่ว่ามีรอยถลกนิดๆหน่อยๆนะครับอาจารย์ตัวนี้อยู่ที่ 8,500 บาทนะครับแล้วก็ไปที่DBK นะครับผมตัวนี้ก็พร้อมใช้งานเหมือนกันเดี๋ยวให้ดูสภาพโดยรวมนะครับผมพี่น้อง นะครับผมนี่โอ้สวยครับผมขอบคุณป๋ามากๆเลยครับผมที่ช่วยพลิกให้นะครับผม
ครับ
ตัวนี้
3,800
3,800 บาทพร้อมใช้งานสภาพโดยรวมก็
ครับ
ยังสวยอยู่นะพี่น้องนะครับเป็นของตู้ DBK นะครับผม
ครับ
ไปที่ราคารากหญ้ามีใครหา 15 นิ้วไหมครับผม
อ๋อนี่ 15 นิ้ว
ตัวนี้จะเป็น 15 นิ้วเด้อพี่น้องก็จะเป็นของ MT
ครับของ MT
เมืองไทย Outlet นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยเด้อพี่น้องก็จะมี
ครับผม
ปาก ตัวนี้จะเป็นปากไม้นะครับผมตัวนี้เป็น15หรือ12ป่า
15ครับ
โอ้15 นิ้วเด้อเนี่ยเดี๋ยว
15 นิ้วครับ
ผมให้ดูแบบระยะกว้างให้นะครับผมนี่ครับผมสวยงามเลยครับพี่น้องนะครับตัวนี้ก็ทำว่าเอาไปเก็บสีอีกหน่อยได้ไหมโอ้ถ้าเก็บสีนี่ยังสวยเลยเพราะว่าสภาพไม้โดยรวม
5 นิ้ว 21 สภาพใหม่ก็งามงาม
โอ้สภาพไม้งามคักครับผม โอ้รอจะนับเลยบัตรนี่ครับผมนะครับตัวนี้เอาไปเก็บสีเอาเองแล้วกันราคาเก็บสีเองอยู่ที่เท่าไหร่ป๋าประมาณนี้
ท่านเดี๋ยวนี้ เก็บ 200ครับ
1,200 บาท
ครับผม
ว้าวราคานี้รีบเลยครับพี่น้องมีทั้งหมด4ใบเอาหมดลดได้นะครับต่อราคาหน้างานกันเอาเองแล้วกันมีชุดแขวนให้ด้วยป๋าชุดแขวนตัวนี้มีพวกตัว C มาให้ไหม
มี
โอ้นี่ชุดแขวนครบเลย
ครับเดี๋ยว
ใบละ 1,200 บาทครับพี่น้องสภาพโดยรวมประมาณนี้เลย นะครับผมโอ้เยอะเลยครับผม
เผื่อใครที่ยังมองหาเนาะ 15 นิ้ว
นี่ครับ15 นิ้วนะครับส่วนอุปกรณ์อย่างอื่นนี่แหละครับพี่น้องเอ้ยมีเป็นกองทัพโอ้เนี่ยนี่เด้แขวนระแตงระตองอยู่นี่จังใดนี่
ตัวนี้กับตัวพันสาวเหรอ
<laughs> อ๋อตัว1,300โอ้ตัวนี้ก็นี่ครับผมใครที่อยากเห็นแบบแขวนได้เลยตัวนี้ใบละ1,300นะครับตัวนี้จะเป็น 21นะ 12 นิ้ว21นี่ครับผมงามคักครับพี่น้อง
ครับ 12 นิ้ว 21
โอ้ งามเลยเด้นี่ โอ้นะครับใบละ1,300ด้วยพี่น้องพร้อมชุดแขวนให้เลยนะครับก็นี่แหละครับผมส่วนตู้เทอร์โบหลายท่านก็เห็นถามกันเข้ามาเยอะเลยนะครับวันหลังแล้วกันครับผมเดี๋ยวทำคลิปเดินชมให้แบบ ละเอียดเลยนี่ครับพี่น้องนะครับผม อย่าเอารถ 6 ล้อมานะครับ ต้องเอา 18 ล้อมานะครับ ไม่งั้นไม่หมดนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเทอร์โบ 21 นะครับ
เทอร์โบ 21ครับ
ตัวนี้ก็ใบละประมาณพันกว่าบาทเองนะครับผมพันหน่อยๆนะครับ
ครับผม
ตัวนั้นก็เป็น N Audio นู่นครับผมฝั่งนู้นก็เป็นตู้ช่างน็อต
ครับเทอร์โบ 21ของช่าง
อู้เยอะเลย นะครับ เดี๋ยววันหลังผมมาทำคลิปให้นะเกี่ยวกับพี่น้องที่กำลังมองหาเทอร์โบนะครับอ่ะเดี๋ยวทวนราคาให้อีกรอบหนึ่งสำหรับเสียงกลางเข้าใหม่วันนี้ พี่น้องที่กำลังมองหางบประมาณน้อยๆ สินค้าสวยๆ ของร้านอาทร 15 นิ้ว2คูณ1เด้อพี่น้องใบละ 1,200 บาทครับพี่น้องครับผมแล้วก็2คูณ1นี่ครับแขวนไว้ระตองระแตงเลยครับนี่ตัวนี้ใบละ1,300เด้อพี่น้อง อันนี้ทางร้านเก็บสีให้เรียบร้อยสวยงามมาก แล้วก็เป็นตู้พร้อมใช้งานตัวนี้จะเป็นทรง PS เนาะจะป๋าเนาะ
ใช่ครับ
DBK ใบละ
DBK
3,000 เท่าไหร่
3,800 บาท
3,800 บาทครับพี่น้อง แล้วก็ใครที่อยากได้สเปคสูงๆ ดีๆ หน่อยก็จะเป็นตู้ Nexon นะครับผม
ครับ
เอ่ยแบรนด์เขาผิดยังไง ขอประทานอภัยด้วยนะครับ ไม่ค่อยจะถนัดจริงๆ ตัวนี้อยู่ที่ 8,500 บาท แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นทรงที่พี่น้องเห็นอยู่เลย ตัวนี้จะอยู่ที่ 32 นะครับผมก็อยู่ใบละ 1,600 บาทครับพี่น้อง
ครับ
สวยๆเลยครับผมเอฟฮอนครับผมเก็บสีให้เรียบร้อยเป็นของอาจารย์อีทเลยตัวนี้น่าจะเป็นสูตรเต็มใบละ 1,600 บาท มีมาทั้งหมด 2 ใบนะครับ ถ้าอยากได้เยอะก็มือหนึ่งมีสำรองให้อยู่
ผมมือหนึ่ง
แล้วก็จะเป็นตู้ของ B พันครับผมตัวนี้ใบละ 7,500 บาทพร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็มีตัวเสียงกลางด้านในตัวนี้สภาพสวยๆเลยครับพี่น้อง Mac MC ครับผมตัวนี้ใบละ 1,500 บาทมีทั้งหมด 4 ใบเด้อพี่น้อง ใครเร็วใครได้เด้อพี่น้องนะครับ เดี๋ยวถ้าสนใจก็เบอร์โทรศัพท์เฮีย 0895775451 Facebook อาทรอิเล็กทรอนิกส์ด้วยละกันนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวนี้ครับพี่น้องเป็นของ EMO นะครับผมตัวนี้พร้อมตะแกรงปั๊มแล้วก็ฟิลเตอร์ใบละ 1,400 บาท เอาหมดมีชุดแขวนแถมให้นะครับ ราคายัง หลายท่านบอกราคานี้ลดได้ไหม ทุกสิ่งทุกอย่างลดได้พี่น้องอยู่ที่ว่าพี่น้องจะมาต่อรองกันเอาเองละกัน แต่ว่าคือถ้าจะลดยังไงก็สายตรงหาเจ้าของร้านละกันนะส่วนสินค้าอย่างอื่น วันไหนว่าง เดี๋ยวเรามาไลฟ์สดเดินชมนะฮะเดี๋ยวผมให้ป๋าแกว่างก่อนเดี๋ยวผมจะล็อกตัวเลย แล้วก็ให้ป๋าเดินบอกราคาไปทีละชิ้นเลยเนาะ
ครับผมได้ครับ ได้ครับ
วันนี้ก็มาอัปเดตสินค้าที่เข้าใหม่แล้วกัน
ครับผม
ขอบคุณด้วยแล้วกันครับป๋านะครับผมโอ้ยขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นป๋าตองนะครับ เป็นคนดูแลทางด้าน
ครับ
โกดังของร้านอาทองพี่น้องท่านใดที่ขาดเหลือ ไม่ว่าจะเป็นเสียงกลางตู้เบสสูตรไหน ลองมาสอบถามกันก่อนได้นี่ครับผมเยอะแยะมากมายอเมซอน1คูณ1 2คูณ2นะครับปากตรงปากเฉียงโอ้โหเยอะแยะมากมายพี่น้อง
เยอะมากครับผม
นะครับ มาสอบถามกันได้ อย่าลืมผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชมกันได้ เพราะว่าสินค้าเข้าใหม่เกือบทุกวันเนาะป๋าเนาะ
ครับผม
นะครับ บางทีก็ เห็นวันนี้พรุ่งนี้ก็อาจจะไปแล้วนะครับ ถ้าว่าผมมีเวลาก็จะพยายามมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมเอาวันนี้ขออนุญาตไปก่อนแล้วกันนะครับ ผมผิดพลาดประการใดขอประทานอภัยอย่างสูงด้วย ไปแล้วพี่น้องจุงกะ สวัสดีครับ